เดียไปได้เนี่ยค่ะ ลูกยอมา แล้วป้าเดียก็อยากทานส้มตำ เออไม่ใช่สิเขาเรียกตำลูกยอเนาะ ถ้าตำลูกยอเขาต้องใส่ฝรั่งค่ะ ถึงจะอร่อย แต่จริงๆเราต้องใช้ฝรั่งที่มันเป็นฝรั่ง เอ่อลูกเล็กๆอะค่ะ อันนั้นมันจะมีรสฝาดๆเนาะ แต่อันเนี้ยไม่เป็นไรพอดีอะมันไม่มีฝรั่งแบบนั้นนะคะหายาก วันนี้เราก็ใช้ฝรั่งนี่แหละค่ะ ฝรั่งแป้นบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ป้าเดียเลือกลูกเขียวๆอะค่ะ นี่เลย แล้วก็มาสับๆนะคะ เราใส่พริก พริกแห้งเนาะ ป้าเดียใช้พริกแห้งนะ พริกแห้งกระเทียมอะค่ะ โขลกไปแล้วแหละ แล้วเราก็มาโขลกไอ้ฝรั่งใส่กับลูกยอค่ะ นี่เลย ลุงช่วย บอกว่าวันนี้อยากกินตำลูกยอกัน เนี่ยค่ะ ลูกยอ ลูกยอมันจะมีรสเผ็ดๆนะเพื่อนๆ รสเขาจะออกเผ็ดๆหน่อยนึง วันนี้เรามากินตำลูกยอกันเนาะ อ่า มาดูค่ะว่าว่ามันจะเป็นยังไง อ่า บางคนอาจจะไม่เคยกินนะ แต่ถ้าเป็นคนที่รุ่นเออสูงอายุหน่อยอะค่ะ นั่นเขาจะเคยกิน อันนี้มะนาว เครื่องปรุงเขาก็จะมีมะนาวล่ะค่ะเป็นหลัก แล้วก็น้ำตาล ผงนัว แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาร้า แค่นี้ล่ะค่ะ ที่เขาใส่กัน ก็อร่อยแล้ว นะคะ อันนี้เราเริ่มปรุงแล้วค่ะ พูดแล้วก็น้ำลายไหลเพื่อนๆ นานแล้วค่ะไม่ได้กิน คือเรากินตั้งแต่สมัยเราเป็นวัยรุ่นเลยเนาะ อืม วัยรุ่นเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ เคยกิน แต่ตอนเนี้ยไม่ค่อยได้กิน เพราะว่าฝรั่งลูกเล็กๆอะมันไม่ค่อยมี เนี่ยค่ะ น่ากินมาก นี่เลย อืม นี่เลยค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปชิมไปนะคะ อืม ชิมไป เติมไปชิมไปเรื่อยๆอะค่ะ น้ำตาลใส่เยอะหน่อย เพราะว่ารสชาติของลูกยออะ มันจะออกเผ็ด อืม เผ็ดนิดๆ ใส่ออกเปรี้ยว พริกไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ ถ้าพริกใส่เยอะมันจะเผ็ดเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะลูกยอมันก็มีรสเผ็ดอยู่แล้ว นี่เลยค่ะ อร่อยค่ะ ลองตำดูนะคะ ลองทำดูก็ได้ ถ้าใครมีสูตร มีปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีปูใส่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปูดอง เหมือนกับตำปูดองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็ได้นะ อร่อย อร่อยเหมือนกัน เหมือนตำส้มตำทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ แต่อันนี้เราก็คือแบบตำแบบบ้านๆเราใส่แบบธรรมดา เพราะเราไม่มีปูดอง เราก็กินตำธรรมดาไปก่อน ถึงตำธรรมดาก็อร่อยนะ นี่เลยค่ะ ก็คือตำไปชิมไปนั่นแหละ นี่เลยค่ะ ใกล้ละ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เติมทีละหน่อย เติมเครื่องปรุงทีละหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวเค็ม เนี่ย เติมไปชิมไป มีคนเติมให้ค่ะ ส่วนใหญ่ป้าเดียไม่ค่อยได้ปรุงเอง มีคนปรุงให้ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เทใส่จานเลยค่ะ นี่เลย เนี่ยเขาเรียกตำลูกยอค่ะเพื่อนๆ อร่อยนะ นี่เลย เห็นไหมคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปป้าเดียขอบคุณมากๆเลยค่ะ